สวัสดีครับวันนี้นะครับ พอดีเห็น ไปเจอนี่ครับเจอสลิงเก่านะครับ สลิงที่ป้อนนกนะครับ ก็คือบางทีเราป้อนนกตัวเดียวเนี่ยแล้วสลิงก็เลิกใช้ไปนะครับพอนกโตปุ๊บเราก็เลิกใช้ไปแล้วก็วางทิ้งไว้นะครับ ไอ้สายยางตัวนี้สายไส้ไก่เนี่ย มันก็จะเสื่อมสภาพนะครับมันจะขาด นะครับตรงนี้จะขาดจะโบนะครับหลุด นะครับมันก็จะหลุดไป พอหลุดไปมันก็ใช้ต่อไม่ได้นะครับ กลายเป็นต้องใช้เฉพาะแค่ตัวสลิงอย่างเดียวนะครับ วันนี้จะบอกวิธีนะครับวิธีการ ทำดึงไส้ไก่ออกนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปใหม่นะครับ บางคนไม่รู้นะครับต่อให้มือเก่าบางคนก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เลยมาบอกนะครับเพราะผมหาวิธีใน YouTube แล้วนะครับหลายวิธีแล้ว ไม่มีใครทำตัวนี้นะครับไม่มีใครทำนำเสนอนะครับ ผมก็เลย คิดว่าลองทำดูทำให้คนอื่นเขาดูนะครับ จะได้รู้นะครับว่าใส่ยังไงเพราะมันใส่ยากนะครับ มันจะลนไฟจะอะไรก็แล้วแต่มันก็ใส่ยากอยู่ดีนะครับลนไฟก็ไม่ได้นะครับวิธีที่ดีที่สุดครับ คือคุณต้องมีคีมนะครับ มีคีมปลายแหลมนะครับ ถ้าเล็กกว่านี้ก็ยิ่งดีนะครับเล็กกว่านี้ก็ยิ่งดี มาดูวิธีกันครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ คือเนี่ยมันขาดแน่นอนครับขาดรูโบนะครับ เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วรั่ว ดึงออกเลยครับดึงเลย ดึงหรือตัดก็ได้นะครับหรือใช้กรรไกรตัดก็ได้นะครับ แล้วก็ดึงของเก่าออกนะครับ มันก็จะเหลือตัวนี้นะครับแต่ถ้าเราไปยัดอย่างเงี้ย มันยัดไม่เข้านะครับมันยัดไม่เข้า เพราะมันแข็งยางมันแข็งมากนะครับยัดลำบากนะครับ วิธีการทำนะครับ นี่ครับคีมปลายแหลมนะครับอันเล็ก ถ้าเล็กกว่านี้ยิ่งดีนะครับเสียบเข้าไปครับ นะครับมันจะง่ายนะครับ นะครับ แต่ถ้าไส้ไก่เปื่อยเนี่ยเวลาง้างออกมาเนี่ยง้างคีมขึ้นมาเนี่ย ไส้ไก่ก็จะขาดเหมือนกันนะครับ อันนี้ใช้เฉพาะจังหวะที่ว่า ไส้ไก่เพิ่งเสียใหม่ๆนะครับจะดีนะครับ ยังไม่เปื่อยมากนะครับเสร็จแล้วนะครับเราง้างครับง้างคีม ง้างตัวนี้ออกนะครับง้างออก นะครับแล้วก็ยัดเข้าไป ครับสลิงยัดเข้าไปครับ รัดให้สุดนะครับ ยัดนี้รับดึง ดันขึ้นหน้าแค่นี้ครับ จบแล้วครับ ดันสลิงเสร็จแล้วครับเข้าแล้วเรียบร้อย นี่นะครับคือวิธีนะครับ วิธีการทำก็ประมาณแค่นี้นะครับ บางคนไม่รู้นะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ น้อยน้อยคนที่จะรู้นะครับ บางคนก็นั่งยัดอยู่นั่นแหละมันไม่เข้าสักทีนะครับ ก็ฝากไว้ครับคลิปนี้ครับสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่มือเก่านะครับ ที่ไม่รู้นะครับ ว่าวิธีการใส่สลิงเข้าไปใหม่เนี่ยทำยังไงนะครับ ใส่สายยางใส่ไส้ไก่เนี่ยเข้าไปใหม่กับสลิงครับ ใส่ยังไงครับทำแบบนี้นะครับง่าย ๆครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ